สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะทำคลิปนะครับให้ออกมาน่าสนใจนะครับผม วิธีง่ายๆวันนี้นะครับเราจะ สอนนะครับใช้เวลาเพียง เวลาสั้นๆนะครับในการทำนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราแนะนำ คลิปนี้ครับ ชื่อคลิปชื่อแอปนะครับ Viva Video เนาะ Viva Video นะครับหาโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ มันจะมีในส่วนของ ที่เสียตังค์แล้วก็ฟรีนะครับ แต่เวอร์ชันที่ผมโหลดมานะครับมันเป็น เวอร์ชันที่เสียตังค์นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะครับในการ ทำคลิปนะครับ คือถ้าเรา โหลดตัวธรรมดามานะครับมันจะจำกัดในเรื่องของตัวโลโก้นะครับจำกัดในเรื่องของเวลาในการทำคลิปจำกัดในเรื่องของ ธีมนะครับจำกัดในเรื่องของ เพลง music นะครับ ก็ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาแค่100 กว่าบาทเองนะ นะครับซึ่งก็ มีประโยชน์นะครับ เราไปเริ่ม ลำดับแรกเลยนะครับก็คือมันมีส่วนของสีแดงนะครับเห็นไหมฮะแก้ไขแล้วก็จับภาพนะฮะ ส่วนมากผมจะไม่ใช้โปรแกรม ไม่ใช้แอปนี้ในการจับภาพนะครับผมจะใช้ กล้องของโทรศัพท์เลยนะครับในการจับวิดีโอเนาะในการบันทึกวิดีโอนั่นเอง แก้ไขก็คือ edit นั่นเองนะฮะ slide show selfie music video อันนี้ผมไม่เคยแตะนะ slide show ผมก็ไม่เคยแตะ เรามาส่วนแรกเลยนะฮะคลิกเข้าไปที่กดไปที่แก้ไขฮะ เมื่อเข้ามาข้างในนะครับเราก็จะมี ในส่วนที่เราบันทึกนะครับ เป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ ก็คือ หลักการทำวิดีโอง่ายๆนะครับก็คือช็อตหนึ่งก็10 วินะครับ20 30 วินะครับหรือ1 นาทีนะครับ แล้วแต่นะฮะว่าใครจะ ตัดต่อยังไงนะ ส่วนวิธี ทำให้มันน่าสนใจนะครับหลักการง่ายๆ ก็นะก็วิดีโอนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิด ขึ้นมาเองนะครับ ก็คือว่า G ก็คือ คำว่า God เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างก็คือมีตัว G ตัว O และตัว T นะครับ หลักการง่ายๆ G นี่คือ greeting นะฮะ greeting ก็คือว่าการนำ การทักทายนะครับผม หรือบทนำหรือคำนำนะคล้ายๆการเรียงความนะฮะการเขียนอะไรบางอย่างที่มันสื่อออกมาแล้วมันทำให้คนดูนะฮะ อินไปกับสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราบันทึกวิดีโอไว้นะสิ่งที่เราทำออกมานะครับ greeting ก็อย่างเช่นการทักทายกันสวัสดีนะครับการแนะนำตัวเองว่าเราเป็นใครมาจากไหน นะครับ มีวัตถุประสงค์ในการทำวิดีโอนี้เพื่ออะไร นะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะฮะระหว่างกิจกรรมนะครับ เราก็ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปนะครับ ถ่ายทีละช็อตทีละช็อต ก็ถ่ายเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็อาจจะมี เพื่อนนะครับ หรือใครคนรู้จักก็ได้นะครับ เป็น บทสัมภาษณ์ไประหว่างนั้นนะครับ ก็คือ หลังจากที่ greeting หรือทักทายเสร็จแล้วนะฮะ ตัว O นะครับ ตัวถัดไปคือตัว O ตัว O นี่หมายถึง offer ฮะ offer ในที่นี้หมายถึงเราจะนำเสนออะไรนะ เราจะนำเสนออะไรฮะให้ผ่านคนดูนะครับว่า จะให้คนดูรู้อะไรนะครับ หมายถึงจะให้คนดูรับรู้อะไรในกิจกรรมนั้นๆนะครับ ที่เราทำ นะครับ นะฮะ offer ในส่วน offer นะฮะเราจะถ่ายเหตุการณ์สำคัญนะฮะกิจกรรมนะครับที่มันเด่นๆนะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือตัว T นะครับนะ G O T นะ ตัว T ตัวสุดท้ายนะครับคำว่า thank นะฮะ thank you นะฮะนะหรือ thanks นะฮะในภาษาอังกฤษ เราจะขอบคุณอะไรนะเราจะขอบคุณคนดูหรือ จะขอบคุณสถานที่เราจะขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์อะไรเราก็แล้วแต่ นะครับ ง่ายๆ3 pattern นะครับ ก็ ระหว่างขอบคุณเราอาจจะมีภาพนิ่งนะฮะเสนอให้ คนดูอินเข้าไปอีกนิดนึงนะแล้วก็ จบแล้วฮะ ง่ายๆครับผม ผมทำคลิปง่ายๆนะฮะ ผมไม่ได้วิชาการอะไรมากมายผมใช้กล้อง แค่ไม่กี่ล้านพิกเซลนะฮะในการทำวิดีโอแต่เนื้อหาที่ถ่ายทอดออกมา มันเน้นเนื้อหามากกว่าที่จะเน้นคุณภาพนะแต่ถ้ามีกล้องดีๆโอเคครับผม เราอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้แอปนี่แหละฮะ บางคนใช้ กล้องระดับโปรนิดนึงนะฮะก็ พื้นที่ในการ พื้นที่ในการลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการ encoder หรือว่าการ convert เนี่ย convert ไฟล์เนี่ย มันต้องใช้เวลานานนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราเสียเวลาอีก แล้วก็บางทีโทรศัพท์มือถือเราสเปคไม่ดีสมมติสเปคต่ำอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทำไปทำไป พื้นที่ไม่พอบ้างอะไรไม่พอบ้างนะครับมันก็ทำให้เราเสียอารมณ์นะครับ สุดท้ายผมก็จบที่นี่แหละฮะกล้องหน้าของวิดีโอของกล้องเนี่ย กล้องโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับนะแล้วก็ไฟล์มันจะต่ำนะครับแล้วก็เราจะสามารถ ที่จะ ทำออกมาได้เยอะนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ แสงนั้นสำคัญมากนะครับ กล้องเราเนี่ย ต้องใช้แสงมากพอนะครับทำให้ภาพที่ออกมานั้นมันคมชัดมากขึ้นนะครับถ้าแสงไม่พออย่างวันนี้อย่างคลิปที่ผมทำเนี่ยมันมืดไปนิดนึงนะฮะ แต่ผมแก้ด้วยวิธีการที่จะให้ เด็กหรือให้ใครก็ได้ฮะ ส่องไฟนะครับมันจะมีไฟฉายอยู่นะ ผมใช้แฟลชนะครับเป็นแฟลชของ กล้อง DSLR ฉาย มันก็ออกมาก็ สว่างนิดนึงนะฮะแต่ก็นะฮะ มันจะเกี่ยวของเรื่องแสงด้วยฮะถ้าแสงมากพอนะฮะกล้องเราก็จะออกมาชัดนะครับมันจะไม่เกิด เขาเรียกว่าไม่เกิดนอยเนาะ นั่นแหละครับก็ ลองทำกันดูนะครับ ยกตัวอย่างเนาะอันนี้ก็ นะฮะ คลิกไปคลิกไปหรือระหว่างที่เราทำอยู่เรา จะครอบเวลานะให้เหลือแค่4 วิ หรือ5 วิ ก็ได้นะครับ 3-4 วินะ ก็แล้วแต่นะครับ อย่างยาวๆนะครับ เนาะ อย่างคลิปที่มันแบบ ยาวมากเกินไปเราก็ตัดให้มันเหลือแค่6 วิหรือ7 วิ ตัดช็อตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช็อตที่มันสำคัญหรือว่าเป็นช็อตที่เราพูดคุย กับคนที่เราจะสัมภาษณ์หรือคนที่เราคุยด้วยเนี่ยมันอาจจะนานนิดนึงนะครับ แล้วระหว่างนั้น เรื่อง sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องเลือก sound ให้มัน เข้าเลยนะบางทีก็ sound กับวิดีโอออกมามันไม่เข้ากันนะครับ นั่นแหละฮะ อย่างอันนี้เป็นคลิป สำเร็จแล้วนะ พอเข้าไปข้างใน เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวนะ นะครับ ปึ๊บ สองอันพอ นะ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเราจะตัดเสียง มันจะมีเสียงของ วิดีโอที่เราบันทึกอยู่ใช่ไหม ทีนี้เราเลือก เพลง นะฮะก็โหลดได้เลยนะจะเห็นว่า soundtrack sound background เนี่ย background soundtrack เนี่ยมันเลือกเยอะกว่านะ เห็นไหม หรือเราจะดาวน์โหลดมา ใช้เองก็ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดข้างในนะครับผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับตัวนี้แก้ไขคลิป แก้ไข คลิปก็คือเนี่ยฮะมันจะมีมันจะตัดย่อยเข้าไปข้างใน ซึ่ง มันต้องใช้เวลานะครับในการทำนะความเร็ว ตัดแบ่ง สำเนาก็คือคัดลอกนะครับ ความเร็วคลิปนะครับความเร็วคลิปเนี่ยเรา จะทำให้มันเร็วก็ได้จะทำให้ช้าก็ได้นะครับเหมือน slow motion อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ปรับฟิล์มนะครับปรับ ข้างในนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันยังจะล็อกอยู่ ซึ่งเราก็ต้องเสียตังค์อีกในการที่จะทำให้มันออกมานะครับ แต่ผมพอละแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับหรือปิดเสียงตัวนี้นะครับ นะเสียงกลองเมื่อกี้มันก็หายไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค นะ เลื่อนซูมอะไรก็ไม่ต้องสนใจครับผมไม่สนนะฮะ แล้วก็เทค นี้เป็นข้อความนะครับเป็นข้อความ ใส่ข้อความใส่อะไรไป เดี๋ยวมันจะมีส่วนที่มัน ต้องเสียตังค์ด้วยนะที่ล็อกๆเนี่ย เสียตังค์แล้วเสียตังค์อีกนะครับ เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เราจะเลือกฟิลเตอร์แบบไหนนะในการใส่ ซึ่งตัว ที่ไม่เสียตังค์นะครับมันจะโหลดได้ไม่กี่ฟิลเตอร์เองนะครับซึ่ง มันก็ นะมันก็จำกัดนะฮะ ถ้าให้ดีก็คือ คุณต้องจ่ายตังค์ <laughs> นะ จ่ายตังค์เอฟเฟกต์ ไม่ผมไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่สติกเกอร์ หลายเพลง ในส่วนนี้หลายเพลงอย่างเงี้ย add ไปสักเพลงหนึ่ง โอเค นะฮะแล้วเราก็เลื่อนมานิดนึงฮะมันใช่มันเป็นตัวอย่างเงี้ยตัวปากกาเนี่ยฮะ สังเกตตัววงกลมสีขาวนะฮะ ถ้ามันปรากฏอย่างเงี้ยแสดงว่าเรากดเพิ่มใช่ไหมแต่เราจะเลื่อนวิดีโอ <coughs> เลื่อนม้วนมันมานะครับแล้วก็คลิก ตรงนี้นะ ในขวามือนะครับขวามือที่ข้างวิดีโอนะครับมันจะมี เปอร์เซ็นต์ของเสียงอยู่นะครับซึ่งเรา สามารถดันขึ้นให้มันเสียงดังหรือว่าเบาลงก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบแล้วก็ดูช่วงจังหวะที่เราถ่ายคลิปด้วยนะฮะว่าเราจะ เน้นที่คำพูดของ วิดีโอคำพูดของคนหรือว่าให้ ใส่เสียงลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วนเสียงนี่คือเสียงบันทึกไมค์ครับเราก็พูดไปนะครับอาจจะตัดเสียงข้างในวิดีโอนะ แต่มันจะมีแต่ภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็เราก็บันทึก เสียงไปบรรยายไปนะครับ ประมาณนี้ การเปลี่ยนภาพ การเปลี่ยนภาพก็คือเปลี่ยนแบบไหน ซึ่ง ตัวที่ไม่เสียตังค์มันก็จำกัดนะฮะมันใช้ได้ไม่กี่ตัวเองนะฮะส่วนตัวที่เสียตังค์เนี่ย มันทำได้หลายแบบนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มคลิป ก็ไม่ได้มีเพิ่มคลิปอะไรนะครับส่วนภาพนิ่งนะครับเราก็ ออกไปด้านนอกนะครับออกไปด้านนอกโฟลเดอร์นะฮะแล้วก็มันจะมีคลิกด้านบนนะครับ วิดีโอรูปภาพ Instagram หรือ Facebook นะครับเราสามารถดึงภาพจาก Instagram จาก Facebook ได้นะครับ หรือคลิกที่ตัววิดีโอนี้นะครับก็คือบันทึกสดเลยนะ โอเคครับผม หลังจากนั้นมันก็ encoder นะครับ encoder ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ save ไว้ในนี่แหละฮะในโทรศัพท์นี่แหละครับ เนาะ ตัวนี้คือตัวอะไรอ๋อไม่เกี่ยว ครับผมวันนี้ก็จบการนำเสนอการทำคลิปแบบง่ายๆไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรสอบถามนะครับ ก็ ผมอาจจะได้สอนได้ไม่มากนะครับก็ ลองไปดูเพิ่มเติมที่ YouTube ได้นะครับมันจะมี การสอนอยู่นะครับแต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาไทยนี่ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับวันนี้ขอจบการ สอนการทำคลิปสั้นๆนะครับไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ